ไปเอามาโรยสิคะลูกมันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวตาไม่ช่วยทำนะ ่าไปปลูกข้างๆเลยเผียวไปแกล้งพี่ทองทำไมทำกิจกรรมอะไยอ่ะดูนี่ดูนี่ตรงไหนดูนันนสีคนร้อนร้อนมาดูนไม่ดูนี่มาเซอร์ไว้ให้ลูกชุกนงรับเงินรับเงนับเงินปลูกรงน้นเพนร้อรถแ้านะแป้าเหยียบนี คุณมาบอกแล้วไปปลูกในป้ายเหยียบหมดน,หน้องป่าเนี้ยใช่เนาะให้เนาะน้องว่าไงค่ะคุณ